ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ Land of Freedom United States of America นะคะ ร้อนเหมือนไทยแต่กว่าไทย จะตาย เธอดูรีวิวแล้ว เธอต้องคอวยแฟนบอกว่า โหเห็นเธอบางทีแต้มสิวเป็นอะไรไม่รู้แปะแปะบนหน้าเนี่ย turn off มากให้ทำยังไงฉันเป็นเซลล์
ฉันเนี่ยจะต้องแต่งตัวสวยออกไปข้างนอกให้เธอภูมิใจถ่ายวิดีโอให้คนอื่นเขาดูว่าฉันดูแลตัวเองดีแล้วอยู่บ้านฉันก็ขอแบบเละๆเทะๆเป็นคนง่ายๆบ้างได้ไหมฉันขอแปะซิ้วอยู่บ้านบ้างได้ไหม
เหนื่อยวะ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้เวลานะจ๊ะ จะมาอัปเดต Skincare Routine กันอีกแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนอาจจะทราบหรือว่าไม่ทราบก็ได้นะคะ ไม่ต้องสำคัญตัวว่าทุกคนเขาจะต้องติดตามดิฉันแล้วจะต้องทราบชีวิตดิฉันตลอดนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ Land of Freedom United States of America นะคะ ก็คืออยู่อเมริกาทุกคนบินเป็นนกเลยชีวิตฟ้าเนี่ยบินเป็นนก คือเป็นครั้งแรกที่มาประเทศแห่งเสรีภาพนี้ ตอนนี้อยู่รัฐเท็กซัสนะคะ อยู่เมืองออสตินนะคะ ซึ่งออสตินก็เป็นเอ่อเมืองหลวงของเท็กซัสนะคะ มาที่นี่ครั้งแรก ร้อนมาก ร้อนเหมือนไทยแต่กว่าไทย คือแบบเป็นอะไรที่งงมาก คือดิฉันเนี่ยไปยุโรปมาหลายประเทศ แล้วเวลาไปยุโรปหน้าร้อนมันร้อนแบบร้อนแห้ง ร้อนแบบจะตาย เพิ่งเคยมาอเมริกาครั้งแรก มันร้อนชื้นว่ะ มาช่วงแรกหน้าพังไม่ไหวบอกเลยคือมันงง คือสกง skincare คือปรับใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่สักนิดหนึ่งก่อนที่จะแบบ get my skin together กว่ามันจะแบบเอามา glow ได้ขนาดนี้นะคะ ก็เลยจะมาอัปเดต skincare กันหน่อยกะว่าจะมาบ่อยๆ เพราะว่าเพื่อนๆน่ะชอบกันนะคะ ว่าแบบเอออัปเดต skincare นิดนึงแม่อย่ามัวแต่เที่ยวเลิกเที่ยวได้แล้วกลับมารีวิว beauty ได้แล้วอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะมีทั้งแบบ skincare หน้า ตัวด้วยนิดนึง ผมเผ้าด้วยนิดนึง แต่ว่ารวมๆแล้วก็ดูสวยดีนะคะอ่ะ cleansing เนี่ย จากวิดีโอก่อนเนี่ยก็บอกว่าไอตากำลังทำ cleansing pad อยู่นะคะ ซึ่งเราก็ใช้แต่ของตัวเองนะคะ อันนี้เป็น cleansing pad ที่ไอตาทำอยู่แบรนด์ของไอตานะคะ แล้วมันก็ขี้เกียจพูดเยอะละกัน เพราะของมันยังไม่ออกไง แบบมันก็จะทำให้คนดูแบบหงุดหงิดหัวใจว่าแบบขายก็ยังไม่ขายมึงก็พูดถึงอยู่นั่นแหละ ก็คือเป็น cleansing pad ที่ไอตาทำมา สอง ปีแล้ว โจทย์ของไอตาก็คือเป็น pad ที่เช็ดได้ทั้งหน้า เช็ดตาได้ มาสคาร่า อายไลเนอร์แม่เหล็ก เช็ดปาก ลิป matte ได้ ในตัวเดียว เพราะว่าไอตาเป็นคนที่เบื่อในการพกในหลาย ๆ ขวด จริง ๆ ไซส์ที่ตาจะทำจะเป็นไซส์นี้ เป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพราะไอตาอยากให้ไซส์มันแบบใหญ่อะเพราะเราเป็นคนแต่งหน้าเยอะอะมันแบบให้มันจุใจ มันจะได้ไม่ต้องใช้หลาย ๆ แผ่น ซึ่งตัวนี้เช็ดสะอาดแล้วก็ feeling หลังเช็ดดี ลดการอุดตันของสิว มีส่วนช่วยให้ลดสิวด้วย แล้วก็บำรุงผิวด้วย อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้อยู่นะคะ แต่ว่ามันจะวางขายเมื่อไหร่ก็ให้เพื่อนๆรอดูละกัน แต่ภายในปีนี้จริง ๆ นะคะ ไอตาแบบก็ตามนั้นนะคะ พอ cleansing เสร็จล้างหน้าเสร็จตัวโฟมล้างหน้าไอตาใช้ตัวเดิม แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรอัปเดต ตัวโทนเนอร์เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะที่ตาใช้ของ Thayers ใช่ไหมเออไอตาใช้จะหมดขวดแล้วนะดูดิ ดองแดงมากแล้วนะ คือมันเป็นโทนเนอร์ที่ช่วยในเรื่องของการแบบลดสิวอะไรเงี้ย สิวอุดตันสิว เพราะว่าไอตาเป็นสิวง่ายมาก ตัวนี้ช่วยได้ดีเลยนะ แต่ว่าไอตาลงรีวิวไปแล้วมีคนบอกว่าแพ้กันเยอะโอ้มีคนบอกแพ้เยอะ เพราะฉะนั้นเธอดูรีวิวแล้ว เธอต้องคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าไอตาอาจจะใช้ดี แต่มันไม่รู้ว่าจะยังไงนะ อาจจะดูรีวิวแบบผสมผสมกัน ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ซื้อใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นของ Rituals นะคะ เป็นแบรนด์ที่ขายที่ยุโรปนะคะ แล้วก็แบบขายในหลาย ๆ ประเทศ เซรั่มรุ่นนี้มันจะมีแบบหลายหลายสูตร แต่อันนี้มันเขียนว่า peptide แล้วก็ smoother skin คือให้ผิวดูเรียบเนียน แล้วส่วนผสมที่เป็นเปปไทด์เนี่ยไอตารู้สึกมันไม่ค่อยคุ้นหูในไทย แล้วก็เลยเอามาลองใช้แล้วรู้สึกว่ามีส่วนช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้น เรียบเนียนในที่นี้คือถ้าหน้าเป็นหลุมสิวเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้น แต่ผิวที่มันมีความเป็นสักๆอะไรอย่างเงี้ยมันดูดีมากขึ้น ต่อมาตาใช้เป็นตัวน้ำตบอ้วนตัวนี้ของ Fenty Beauty นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำตบกึ่งโทนเนอร์นะคะ ซึ่งตัวน้ำมันมีความเป็นหยุ่นๆอะมันเป็นแบบมันเหลวนะ แต่มันแบบมันเป็นมันมีมวลในตัวนิดนึง แต่ตัวนี้ก็มันไม่เชิงหนักหรอก แต่แค่มันมีมวลหน่อยๆนะคะ มันจะมีความหยุ่นๆหน่อยๆ แต่ก็เหยาะเหยาะป๊อปป๊อปจุ๊บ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 รู้สึกว่ามันมันก็ดีอ่ะ มันก็ชุ่มชื้นดีอ่ะ แต่มันไม่ได้แบบวู้อะไรขนาดนั้น ก็ถ้าหมดอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ซื้อเพิ่มแหละ แต่ว่าถามว่าดีไหมก็ดี คือหนึ่งไม่แพ้หน้าก็ชุ่มชื้นดีประมาณหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปของไอตาไอตาจะลง eye cream ซึ่ง eye cream ไอตาใช้ตัวนี้ค่ะ น่ารักมากแบบน่ารักมากเธอมันดูไม่เหมาะกับฉันเลย ฉันดูเป็นแบบคนแรดอะเข้าใจปะฉันดูเป็นตัวตัวมือตบของโรงเรียนแต่ดู น้องคือน่ารักมาก อันนี้เป็นของ Vikka ค่ะ Vikka Skincare ค่ะ Vikka หมอกุ้งนั่นแหละค่ะ ที่ที่ฉันเคยรีวิวเซรั่มเอยอะไรของชีเอยไปนะคะ แล้วชีก็ออก eye cream นะคะ แล้วมันน่ารักมากเธอ แล้วเวลาเราเปิดออกมาเนี่ยนะคะ เขาจะมี อืมช้อนมีช้อนมาให้นะคะ เวลาเราใช้ eye cream เราใช้แค่นิดเดียว แล้วการมีช้อนเนี่ยมันจะทำให้มันแบบมันสุขอนามัยนะคะเวลาเราตักปุ๊บแล้วเราก็ป้ายออกมา แล้วช้อนที่ใช้เสร็จเราก็เอาทิชชู่มาเช็ด หรือว่าเอาแบบ wet wipes อะไรอย่างเงี้ยแอลกอฮอล์มาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันสะอาดเนาะใช้แค่นิดเดียวเองนะทุกคนใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเขียว แล้วก็ลง รอบดวงตาบนเปลือกตาหางตาใต้ตาได้หมด ตัวนี้เป็นตัวที่ตารู้สึกว่าค่อนข้างว้าว ต้องขอบอกเลยว่าตาเป็นคนที่ใช้ eye cream มาเยอะมาก แต่รีวิวไม่เยอะเพราะอะไร เพราะว่าบางตัวมันไม่ว้าว ไอตาก็แบบ it doesn't worth talking about it อะสายตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนที่เป็นอะไรเอ่ย ชอบแพ้ eye cream ไม่เชิงไม่เชิงแพ้แต่เหมือนแบบ ทาแล้วมันแสบตาบางแบรนด์อะขนาดว่าดูรีวิวคนอื่นแล้วแบบเฮ้ยตัวนี้เลิศเขาว่าเลิศฉันไปซื้อมาเลยตัวพันสองพันสามพันมึงแสบตาไม่ไหวจะเป็นลม ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้blame ตัวผลิตภัณฑ์นะ คนเราอ่ะมันมีอาการแพ้ที่ต่างๆกัน คนอื่นใช้ดีเราใช้ไม่ดี อันนี้ก็แบบก็เซ็งเหมือนกันแล้วก็ทำไมกูแม่งหา eye cream ดีๆ ไม่ค่อยเจอเลยวะอะไรเงี้ย แล้วก็พอมาเจอตัวนี้รู้สึกว่าอ่ะหนึ่ง first impression คือไม่แสบ ไม่ระคาย เลยรู้สึกว่าเออ อ่อนโยน เนื้อเขาเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้น ทาแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบไม่เหมือนทาแล้วหายไปอะรู้สึกว่าเออเออมันแบบบำรุงนะ แต่ว่ามันเกลี่ยง่ายสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอน และสิ่งที่ได้จากน้องคนนี้ก็คือ ผิวรอบดวงตาดูสดใสขึ้น ดูไม่โทรมฟูขึ้น แล้วพอมันฟูปุ๊บมันแต่งหน้าง่าย คือถ้าแบบใต้ตาเราโบอะเธอแบบโบแบบเหมือนคนแบบโทรมนอนน้อยไม่ได้ดูแลตัวเองอะมันแต่งหน้าไม่ได้ แต่ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตามันก็ยังโบมันก็ยังดูไม่ดี ตัวเนี้ยใต้ตาดูฟูขึ้นแล้วก็รอยคล้ำดีขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้แบบหายไปเลย เปลี่ยนผิวอะไรอย่างนี้ แต่มันดีขึ้นจริง แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ใช้สกินแคร์ร่วมกับการดูแลตัวเองนอนเยอะๆดื่มน้ำมันก็จะช่วยได้ดี ช่วงนี้ก็แบบปรับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็แบบพอหาย jet lag อะไรเงี้ย ก็ตาดูดีขึ้นมากบอกเลย เขาอะราคาแค่ หกร้อยห้าสิบ บาท เขาบอกเลยนะคะว่าสู้แบรนด์แพงๆได้ เอางี้ อืม แต่ถ้ามีใครว่าตัวไหนมันเลิศกว่าอีกอะไรเงี้ยไปอยากกันได้นะดิฉันไม่ติดนะคะ <laughs> พอหลังจากตาทา eye cream เสร็จตาจะทามอยเจอไรเซอร์นะคะตาใช้ตัวนี้ก็พกมาจากไทยอีกแล้วนะคะ ก็คือ History of Whoo หรือ Who วะ whatever อันนี้เป็นตัว First Moisture Anti-Aging Essence เป็น essence ที่ค่อนข้างแบบเข้มข้นแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีก็เพราะตอนอยู่ยุโรปเนี่ยอากาศแห้งมากแล้วส่งผลให้ผิวแห้งถึงแม้ว่าตาเป็นคนผิวมันนะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเติมในเรื่องของความชุ่มชื้นไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกายเดี๋ยวเรามีพูดถึงพวกแบบที่ดูแลผิวกายด้วยนะ ตัวนี้ก็เลยใช้ด้วย แต่ว่าด้วยความเป็น essence เนี่ยเนื้อค่อนข้างเข้มข้น แต่ว่าเข้มข้นถ้าเทียบกับ essence ทั่วๆไป แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นครีมขนาดนั้น แล้วถ้าก่อนนอนเนี่ยตาจะใช้ตัวนี้เพิ่มนะคะ Biotherm Aquasource Cica Nutri Cream ซื้อมาปุ๊บ search ดูกลับบ้านมา search ดูอีดอกสำหรับคนผิวแห้งว่ะ แล้วกูผิวมันอะจะรอดไหมจะรอดไหมแต่ปรากฏว่ารอดดิฉันก็เลยใช้ตัวนี้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นเพราะว่าถ้าตอนกลางวันยังไม่เคยลองนะแต่คิดว่ามันอาจจะหนักไปมันเป็นแบบเนื้อครีม แล้วตาใช้แล้วรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นดีแล้วก็ฟูนุ่มนอกจากในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นแล้วอะไอตาค่อนข้างใส่ใจมากในเรื่องของแบบการปกป้องผิวจากแสงแดดแล้วคือตอนนี้ที่อยู่ที่ออสตินนี่คือร้อนแล้วชื้นเหมือนไทยเดินไปไหนเหนียวตัวไม่ไหวนะคะบอกเลยมันก็เลยจำเป็นจะต้องเลือกใช้ของที่มันเหมาะกับอากาศถ้าเป็นตอนยุโรปเนี่ยมันร้อนก็จริงแต่แบบทาอะไรมันก็ไม่ค่อยเหนียวนะคะแต่อยู่ที่นี่ก็คือต้องดูนิดนึงอย่างกันแดดหน้าไอตาก็จะมีตัวนี้ Oxe'cure Daily Sunscreen เป็นตัวที่แบบทาเยอะได้แล้วก็หน้าไม่วอกแต่มันจะมีความวาวๆบนหน้านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นไอตาแต่งหน้าต่อได้ไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบแล้วก็ปกป้องผิวได้ดีนะคะแต่ว่ากันแดดตัวไอตาทาบ้างแต่ชอบลืมเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวเราแบบ แข็งแรงเราเป็นคนไทยเธอฉันแบบ สู้การแดดอยู่แล้วผิดเป็นสิ่งที่ผิดการดูแลผิวจะต้องแบบหน้าด้วยตัวด้วยนี่ไอตาเอาตัวนี้มาจากไทยเลยค่ะ iYon iDay ของหมอกุ้งอีกแล้วเจ้าเก่าอัลบั้มเก่า <laughs> นี่ค่ะเพราะว่าตัวนี้ไอตากินต่อเนื่องมานานมากตั้งแต่อยู่ไทยแล้วก็พอรู้ว่าเราจะมาเที่ยวในช่วง summer เราก็เอามาเพราะว่ามันโดนจิตโดนใจแล้วเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ตัวนี้เป็นอาหารเสริมผิวนะคะเวลาซื้อเนี่ยมันจะมาคู่กันแบบนี้นะคะไม่ต้องซื้อแยกให้เปลืองเงินนะคะแล้วเวลากินนะคะเขาจะมีตัวส้มกับตัวขาวตัวขาวเนี่ยน้องชื่อไอยอนฟังดูเป็นเกาหลีเนาะตัวไอยอนเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้ผิวใสลื่นนุ่มกระจ่างใส ชุ่มชื้นลดเม็ดสีผิวพวกแบบจุดด่างดำฝ้ากระสีขาวไอยอนเป็นนางคนดีตัวสีส้มเนี่ยไอเดย์เนี่ยเป็นนางคนแกร่งเป็นนางคนถึกเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ปกป้องผิวเขาจะลดการอักเสบบวมไหม้หลังจากโดน ยู วี ของผิวหมายความว่าผิวจะทนแดดได้ดีขึ้นจะปกติผิวเราแบบเฮ้ยโดนแดดมากๆก็จะแสบถูกไหมก็จะไหม้ก็จะ burn อะไรก็ว่ากันไปแต่ตัวนี้ผิวก็จะทนได้มากขึ้นก็จะแบบ แล้วก็ผสมกับตัวนี้น้องไอยอนนางเอกนางสวยก็คือผิวแบบแข็งแรงทนแดดได้ดีแล้วแล้วก็ในขณะเดียวกันผิวก็กระจ่างใสขึ้นมามันเลยเป็นตัวที่ตารู้สึกว่ามันต้องกินคู่กันและขาดไม่ได้ก็ต้องกินคู่กันอยู่แล้วซื้อมาเขาให้มาเลยสองปุ๋ยกินแยกเพื่อ <laughs> มันให้ผิวสวยในทุกๆมิติอ่ะพูดง่ายๆเหมือนเราทา skincare ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสแต่เราไม่ทากันแดดอะแล้วเราไปออกแดดอะมันก็จะไม่ใสสักทีเพราะผิวก็โดนทำร้ายถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่เป็นการบำรุงเหมือนเป็น skincare แบบกินจากข้างในวิธีกินนะเอาง่ายๆถ้าใครที่จะโดนแดดทุกวันบอกเลยว่าผีในบ้านไม่เคยได้หลอกเพราะดิฉันออกแดดทุกวันแน่นอนว่าเรามาเที่ยวแม่เรามาต่างประเทศเราต้องออกค่ะเราจะนอนร้องไห้อยู่ Airbnb ไม่ได้เด้อ เราออกทุกวันตัวนี้ไอตาจัดไปเลยอย่างละสองเม็ดเป็นวันละสี่เม็ดแต่ถ้าใครบอกแม่หนูไม่ได้ออกไปพายเรือคายักห้าชั่วโมงแบบแม่หนูไม่ได้ไปเดินป่าอะไรแบบแม่ก็ตัวละเม็ดวันละสองเม็ดได้ปรับเอาได้หรือว่าช่วงแรกๆใครรู้สึกว่าผิวคล้ำผิวหมองผิวโทรมดูไม่สดใสก็จัดไปวันละสี่เม็ดดีขึ้นสักเดือนหนึ่งลดลงได้ไม่เป็นไรนะคะคือจะบอกว่าตัวเนี้ยสีผิวไหนก็กินได้นะคนที่อยากผิวขาวหรือว่าคนที่ผิวเข้มอะไรเงี้ยก็กินได้เพราะว่าอย่างไอตาเนี่ยไอตาไม่ได้กินเพื่อผิวขาวไอตากินให้ผิวกระจ่างใสเพราะว่าถ้าผิวมันโดนแดดเยอะๆไอไอหนึ่งสีผิวมันเข้มโอเคมันก็ถูกใจเราสายฝออยู่แล้วแต่ผิวโดนแดดเยอะๆมันไหม้มันเบิร์นแล้วมันแห้งแล้วมันกร้านแล้วมันแสบแล้วมันลอกแล้วมันเป็นขุยมันบะได้ก็เลยต้องตัวนี้ช่วยได้ค่ะแล้วก็ตัวนี้ได้ทั้งหน้าได้ทั้งตัวนะคะคือเวลากินไปอ่ะ อาหารเสริมอะมันไม่ได้เลือกนะคะว่าอืมอันนี้จะช่วยเฉพาะแค่นี้แค่หน้าอืมอันนี้ช่วยแค่แบบ ต้นขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มันก็ช่วยไปเลยทั้งตัวเหมือนเวลาเรากินข้าวอะอาสารอาหารมันก็ไปทั้งตัวและล่าสุดนะคะเขามีฤทธิ์มากได้รางวัลมาจากนิตยสาร Elle ด้วยนะคะตัวนี้ตาชอบมากกินต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่ไทยจนมาถึงเที่ยวแต่ก็พกมาเป็นตัวที่สำคัญมากในเรื่องผิวนะคะคืออย่างที่บอกช่วงนี้ไอตาแบบ ศึกษาเรื่องผิวเยอะแล้วไอตาดูพวกวิจัยแล้วก็ดูพวก YouTube ของหมอผิวหนังเมืองนอกเยอะเขาบอกว่านอกจากเรื่องความชุ่มชื้นผิวที่สำคัญอะเรื่องการปกป้องผิวจากแสงแดดก็สำคัญเพราะว่ามันเป็นตัวร้ายที่จะทำให้ผิวเราแก่ไวเหี่ยวไวพอผิวมันแห้งจากโดนแสงแดดปุ๊บมันก็จะเกิดริ้วรอยได้เร็วก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยก็มาบอกเราเพื่อนๆเนาะว่าดิฉันแบบ ค่อนข้าง crazy จากตอนนี้ก็คือสามสิบแล้วก็พยายามดูแลเท่าที่จะทำได้นะคะไปไหนฝรั่งก็คืองงตรวจพาสปอร์ตตรวจบัตรฝรั่งก็คืองงฝรั่งก็แบบ อายุสามสิบหรออะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบ เออเออใช่เธอฉันเป็นคนเอเชียคนเอเชียหน้าไม่ค่อยแก่ อ่ะต่อชุ่มชื้น ปกป้องแสงแดดแล้วสิวบางช่วงเป็นสิวไอตาจะใช้ตัวนี้ของ Uderma อันนี้เป็นตัวที่ไอตาค้นพบว่าเป็นครีมแต้มสิวที่อ่อนโยนไม่ระคายไม่แสบไม่ขุยแล้วสิวยุบจริงจะเป็นเนื้อครีมแล้วก็ทาเกลี่ยได้ง่ายไม่เป็นเหนอะเหนอะบนผิวด้วยไม่เป็นเกอะเกอะนะคะพอทาเกลี่ยปุ๊บก็จะไม่ไม่ไม่เห็นคราบอะไรอย่างเงี้ยแต่ชอบแต่ไม่ชอบทาอะไรที่มันเป็นแบบเดอะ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 แบบเกอะเกอะบนหน้าเพราะว่าแฟนบอกว่าโหเห็นเธอบางทีแต้มสิวเป็นอะไรไม่รู้แปะแปะบนหน้าเนี่ย turn off มากแต่ฉันก็แบบ จะให้ทำยังไงฉันเป็นเซลล์ ฉันเป็นเซลล์
ฉันเนี่ยจะต้องแต่งตัวสวยออกไปข้างนอกให้เธอภูมิใจถ่ายวิดีโอให้คนอื่นเขาดูว่าฉันดูแลตัวเองดีแล้วอยู่บ้านฉันก็ขอแบบเละๆเทะๆเป็นคนง่ายๆบ้างได้ไหมฉันขอแปะซิ้วอยู่บ้านบ้างได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์แต่ชอบ หน้าแล้วขอลามมาถึงรักแร้นิดนึง ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าใช้ดีมันเป็นเป็นแบบ booster เหมือนแบบทาให้รักแร้เราแบบเออเรียบเนียนกระจ่างใสอะไรเงี้ยแต่ก็ทานะคือรักแร้ตามันจะมีรอยแผลเนี่ย ผ่าตัดแผลทำนมนะคะแต่ว่าโดยรวมแต่ว่ารักแร้แต่ก็โอเคคือมันอาจจะไม่ได้เรียบเนียนเหมือนแบบโฆษณาหรือเป็นดาราหรือเหมือนคนที่เขาแบบเลเซอร์รักแร้อะไรขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมๆแต่ว่าโอเคตรงที่พอมันไม่มีตุ่มหนังไก่ที่เป็นก้อนๆเหมือนแบบเป็นเม็ดสิวอะมันก็ดูเรียบเนียนมากขึ้นมันอาจจะมีแบบเป็นรอยนั่นรอยนี้นิดหน่อยแต่มันไม่มันดูเรียบเนียนมันไม่มีตุ่มหนังไก่ช่วงนี้แต่ก็ใช้ตัวนี้ตลอดแล้วออกไปข้างนอกแต่เหงื่อออกเยอะมากแต่เหงื่อออกขนาดว่าแบบโคนผมอะ แบบเปียกซอกตูดซอกพับเปียกอันนี้จริงๆไม่ได้ตลกไม่ได้หยาบคายแต่ว่าช่วยระงับกลิ่นได้ดีเออต่อมาผิวกายแต่จะเน้นเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นสูงแต่ว่าต้องไม่เหนียวผิวเพราะว่าแต่เดินทางบ่อยอย่างตอนอยู่ยุโรปโชคดีตรงที่ยุโรปมันอากาศร้อนแต่มันแห้งใช่ไหมก็ทาอะไรก็ไม่ค่อยเหนอะอยู่แล้วแต่ตอนนี้พอมาอยู่อเมริกาปุ๊บร้อนชื้นชื้นเหมือนไทยเลยทาอะไรที่มันหนักหน่อยไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ใช้เป็นตัวนี้ของ Nivea นะคะไอตาชอบใช้เป็นรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่น Oil in Lotion รุ่นนี้มีขายในไทยค่ะแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่เหมือนกันรู้สึกว่ากลิ่น coconut เนี่ยมันจะไม่มีในไทยแต่มันมี Oil in Lotion เหมือนกันก็เป็นโลชั่นแต่เหมือนมีส่วนผสมของ oil นิดนึงแต่ว่าเป็น oil ที่มันไม่เหนอะผิวมันจะเติมความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็ให้เอฟเฟกต์ผิวที่ดูสวยนะคะก็แบบ เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็มีตัวนี้ที่ตาไปซื้อมาใหม่ขวดใหญ่ ใหญ่มากพอดีว่าตาจะอยู่เมืองนี้เดือนหนึ่งไอตาเลยคิดว่าขวดนี้ตาน่าจะใช้เดือนแบบกว่าๆแบบได้หมดพอดีนะคะอันนี้เป็นของวัสลีนนะคะ Almond Smooth นะคะตัวนี้ที่เห็นเป็นแบบสีน้ำตาลทองทองเนี่ยจะแบบว่าเออมันช่วยเรื่องผิวแทนหรือเปล่าจริงๆตาก็นึกว่าอย่างนั้นตอนที่ไปซื้อตาก็ยืนอ่ะ ไม่ได้ช่วยเรื่องสีผิวแต่ว่าช่วยเรื่องความชุ่มชื้นของผิวได้ดีนะคะมีส่วนผสมของแอล น้ำมันอัลมอนด์แล้วก็ ชอบตรงที่เขาเขียนว่า without feeling greasy ก็คือไม่มัน ทาชุ่มชื่น เนื้อเข้มข้นแต่ไม่มันเยิ้ม ก็เลยชอบตรงนี้นะคะ ก็โดนแพ็กเกจหลอกไปเลย นึกว่าจะทาแล้วจะช่วยให้ผิวแบบแทน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราออกแดดอยู่แล้วนะคะ ก็เน้นเรื่องความชุ่มชื่นแล้วก็ไม่มันจริงๆ ก็เหงื่อออกไม่ได้รู้สึกว่าไม่สบายตัวไม่สบายผิวอะไรเงี้ย ก็เลยเออชอบนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีขายในไทยไหม ผิวกายเสร็จแล้วนะคะ จะมีไอตาเป็นคนที่ติดการหมักผมมาก เพราะว่าหมักผมแล้วมันให้ feeling ที่ดีอ่ะ ผมมันนุ่มสลวยดีนะคะ แล้วก็ไอตาก็เป็นคนผมที่ค่อนข้างแห้งอยู่เหมือนกัน อาจจะดีขึ้นจากแต่ก่อนตอนช่วงที่ทำผมบลอนด์ช่วงนั้นก็ผมจะแห้งเยอะเพราะว่าเราทำเคมีทำสีเยอะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจะมีแบบเนี่ยไอตาใช้แบบเครื่องม้วนผมอะไรเงี้ย มันก็จะมีความร้อนทำให้ผมแห้งด้วยนะคะ ก็จำเป็นจะต้องบำรุงผมอยู่ตลอดนะ อันนี้ตาซื้อที่เยอรมันของ Garnier นะคะ มันน่าจะเป็นสำหรับผมแห้งแล้วก็ฟื้นฟูโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่ามันมีรูปผึ้งและน้ำผึ้งถูกใจมากนะคะ ถูกใจใช่เลยใช่เลยอย่างนี้ถูกใจแบบ I love you อันนี้มันคาราบาวนะคะ ก็เอ่อผมนุ่มดีมีน้ำหนักชอบสลวยหรือสางแบบไม่ติดมือนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้มาจากสเปนนะคะ ของ Sephora เป็นแบรนด์ Sephora เองเป็น oil ใส่ผม จริงๆซื้อมาด้วยความเข้าใจผิด นึกว่าเป็น oil ที่บำรุงหนังศีรษะแล้วให้ผมยาวเร็ว ซื้อมากลับบ้านอ้าวเดี๋ยวเอ้ยเป็นเป็น oil ใส่ผมเฉยๆ ให้ผมแบบมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย แต่พอลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะ เวลาแต่ใช้แต่จะใช้แค่หนึ่ง dropper หนึ่งเวลาเราดูดขึ้นมามันจะได้ครึ่ง dropper แบบนี้นะคะ แต่ใช้แค่นี้คือเพียงพอแล้ว ตัวเนี้ยแต่รู้สึกว่าพอแต่ใช้แค่หนึ่ง dropper กับผมในตาแล้วอ่ะ มันสวยกำลังดี ให้มิติผมที่ดูเงาสวยแต่ไม่เงาจนเกินไปจนดูแบบผมมันสกปรกหรือเป็นก้อนกำลังดีแต่แต่ว่าความหนาของผมคนมันไม่เท่ากันความยาวของผมคนไม่เท่ากัน อาจจะต้องลองดูว่าเราใช้ในปริมาณไหนที่มันโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตาชอบก็คือมันไม่เหนอะผม มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ dry oil ใช่เนี่ยเขาเขียนว่า dry oil นะคะ dry oil คือเป็น oil ประเภทที่มันจะแห้งไวแล้วก็ไม่เหนอะไม่ติดมือแบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในเมืองนอกอ่ะเขามีมาตั้งนานแล้วสำหรับทาผิวทาผมอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้เหมือนกันนะคะ มันจะซึมผมได้รวดเร็ว มี finish เงาเงาให้เห็น แต่ไม่เป็นเหนอะเหนอะบนเส้นผมไม่เป็นก้อนๆ อันนี้แต่จะใช้แบบเวลาที่สระผมเสร็จยังไม่ทันได้เป่าผม ผมยังชื้นๆอยู่ก็ใส่ไปเลยนะคะ เพราะตาเคยลองใช้ตอนที่ผมแห้งกลายเป็นว่าไม่เลิศไม่เลิศใส่แล้วผมมันต้องใส่ตอนที่ผมยังชื้นๆอยู่ แล้วก็เป่าเลิศผมสวย เธอทุกคนแบบแรปแบบจะเต็มมากวันนี้นะคะ ก็วันนี้มาอัปเดตกัน Skincare Routine ไม่ว่าจะเป็นหน้ากาย ผมอาหารเสริมนะคะ จะเต็มเลย จะบอกว่า Skincare Routine รอบนี้ซื้อตามได้นะคะ ซื้อตามได้เลย เพราะว่าอากาศที่อยู่ตอนนี้เหมือนไทย ร้อนกว่าไทยบางวัน สามสิบเจ็ด องศาคือร้อนแบบเยี่ยโอ้ย แล้วเหนียวตัวแบบ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่เป็นคนผิวมันเหมือนในตาอะไรอย่างเงี้ย สภาพผิวคล้ายๆกันเนี่ย สามารถตำตามได้ ตอนนี้สภาพอากาศที่อยู่เนี่ยเหมือนไทยเลยนะคะ เอา Skincare Routine เซตนี้ไปใช้ในไทยได้เลย แล้วผิวดีมากทั้งจากข้างนอกทั้งจากข้างในบอกเลย ดูจากดิฉัน เหนื่อยวะเหนื่อยใจกับการที่เป็นคนที่แบบพูดเยอะ <laughs> พอพูดเยอะเสร็จปุ๊บก็เหนื่อยพูด <laughs> เหนื่อยจากการพูด เพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้วนะทุกคนก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ดิฉันด้วยนะคะ อยากให้รีวิวอะไรอีก ตัวไหนเลิศตัวไหนปัง คอมเมนต์บอกกันได้เลยจ้ะสำหรับวันนี้ฉันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชอบพวก Skincare Routine กันปะ จะมาอัปเดตบ่อยๆเนาะ สักแบบพอช่วงไหนมีตัวอะไรใหม่ๆใส่ใช้อะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตละกัน บางทีแบบอาจจะไปทุกสองเดือนทุกสามเดือนอะไรเงี้ยก็ได้ แต่จริงๆเป็นคนแบบชอบลองเยอะอะ ก็มาบ่อยๆได้นะ ถ้าพวกเธอชอบพวกเธอก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเธอจะชอบไหม พวกเธอบอกหน่อย feedback หน่อยเนาะ อืม หรือว่าไม่ชอบตรงไหนแบบ ยายตาเธอพูดตรงนี้ไม่เลิศอะ เธอพวกเธอก็ติติมากันได้ ขอแค่แบบไม่ไม่หยาบคายอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ เลิศ บ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
ล่าสุดเธอไปปั๊มลายนิ้วมือทำวีซ่าประเทศหนึ่ง แล้วเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็แบบอ่ะอยู่ไปนั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันจะไปกดบัตรคิวให้ นางเอาปากกาเขียนรูปหัวใจอยู่หลังบัตรคิว แล้วก็บอกว่า แล้วก็หัวใจนี้ให้เธอ เฮ้ยเขินอ่ะ โดนจีบอ่ะ